ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เกษตรบ้านท้ายสวนก็จะมาสาธิตการใช้ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับในการรักษาโรคพืชต่างๆอย่างเช่นโรครากเน่าโคนเน่านะครับใบหงิกใบงอนะครับ
เดี๋ยวคนเน่าเหรอครับ
อ่าใช่วันนี้จะใช้กับต้นมะละกอนะครับพอดีฝนเพิ่งหยุดตกพอดีก็เลยจะ ใช้ไตรโคเดอร์มาเพื่อป้องกันโรครากเน่าในมะละกอนะครับ
อ๋อ
อันนี้มาดูวิธีการทำนะครับ ตัวนี้เป็น ไตรโคเดอร์มานะครับซึ่งมีความจุ ประมาณหนึ่งลิตรนะครับ
โอ้โห
ตัวนี้สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ
อืม
ก็ขวดหนึ่งก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทใช้ได้หลายเดือนนะครับ
อืม
วิธีการก็คือเราก็ เทไตรโคเดอร์มานะครับผสมกับน้ำให้เต็มถังก็คืออันนี้เราผสมไปแล้วนะครับน้ำตัวไตรโคเดอร์มาหนึ่งฝานะครับกับน้ำหนึ่งถัง
อืม อืม
ผสมเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็จะ ใช้ขวดด้วยนะครับ ในการฉีดเพราะว่ามีต้นมะละกอที่มีใบ ใบหงิกใบงอนะครับถือว่าเป็นโรคมะละกอเหมือนกันก็จะเอาไตรโคเดอร์มาไปรักษานะครับสำหรับวันนี้ไปฉีดที่ใบนะครับ
ครับก่อน ครับก่อนจะไปรับชมต้องขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับเดี๋ยวตามมาเลยนะครับ
คนที่ไม่อยากพลาดต่อไปก็กดกระดิ่งเลยนะครับ
เดี๋ยวคุณกรตามมาเลยมาดูวิธีการนะครับ
ครับไปเลยครับ
อันนี้ก็ เริ่มจากต้นนี้ก่อนเลย อันนี้มะละกอต้นนี้ก็ใกล้บ้านที่สุดนะครับ
ใช่เป็นต้นที่ใหญ่
พอดีฝนมันตก เราก็เทราดไปเลยสักหนึ่งแก้วนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวดู
เทไตรโคเดอร์มาแล้วก็ราดไปเลย
คือโคนจะใหญ่มากเลยทุกคนดูนะครับโคนแบบใหญ่มากเลยนะนี่
อ่าครับอันนี้
ลูกก็เพิ่งโตนะครับ
เราไปต้นต่อไปนะครับ
ดูต้นต่อไปกันเลยครับ
ต้นต่อไปก็เอาต้นไหนต้นกลางต้นนี้แล้วกัน
ครับต้นนี้เหรอครับ
ตอนนี้ก็รากก็ถือว่ารากสวยเหมือนกันนะรากขึ้นเหมือนบอนไซเลย
ต้นนี้ เหรอ คือต้น
ก็เทไตรโคเดอร์มาไปเลยนะครับวันนี้
ครับ
เทสักสองแก้วแล้วกันนะ เทไปเลยนะครับ นี่พอนะครับ อ่าไปต้นถัดไปนะครับ
ต้นถัดไป
พอเราพาผู้ชมชมชมมาต่อไปด้วยก็ได้ครับ
นี่ครับต้นนี้เลยครับเหมือนจะแก่ๆนี่
เอามาต้นนี้ดีกว่าต้นนี้ก็
นะครับ
รากสวยเหมือนกัน
ครับ เดี๋ยวให้ดูรากกันชัดๆนะครับ
ต้นนี้ก็รากสวย
รากก็ถือ
อันนี้ก็คล้ายๆบอนไซนะถ้า
ครับ
ถ้ารากเป็นบอนไซต้นจะมีอายุค่อนข้างจะนานนะครับ
โอ้โห
อาจจะอยู่ได้ถึง สี่ปีเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามเปิดรากนะครับ
โอ้โห นี่ครับ
คราวนี้ก็มาเทต้นนี้อีกครับ ต้นนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์ครับคุณกรณ์
ครับเป็นมะละกอแลนะต้นนี้ก็รู้จัก
ครับก็คือมะละกอฮอลแลนด์ก็คือมะละกอกินสุกนะครับ
ครับทุกคนครับต้นนี้นะเคยผ่านประสบการณ์นะครับตอนแรกมันรากเน่านะพี่โอเทไตโคน่าเข้าไปนี่คือรอดเลยนะครับ
ครับผม อันนี้ก็จะมาต้นที่มีปัญหานะครับพาท่านผู้ชมมาดูต้นที่ มีปัญหาเกี่ยวกับใบนะครับ
ครับ
เป็นเป็นโรคใบหงิก
ใช่ครับ
แต่ก็เจริญเติบโตได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าใบค่อนข้างจะหงิก
นี่ครับนี่ครับทุกคนเห็นใบมันหยิกไหมครับ
อ่าคุณกรณ์ถ่ายดูใบนะครับใบตัวนี้นะครับ
ใบตรงนี้ด้วยนะมันใบหยิกนะครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนหนึ่งจะเทที่รากก่อนอันนี้ป้องกันรากเน่าก่อน
กำลังเน่าใช่ไหมครับ
เทสัก สองแก้วก็พอนะครับ อันนี้ก็ใช้ฉีด ตัวนี้ที่เราทำมานะครับ
อื
ที่เราผสมมาเมื่อกี้ก็ฉีดไปที่ใบเลยนะครับ
ม ส่วนนี้เป็นโรคใบหยิกนะครับ
ครับก็ฉีดไปที่ใบนะคุณกรณ์
ครับ
ฉีดใบที่เน่านะครับไอ้ใบที่หงิกงอนะไม่ใช่ใบเน่า
พวกเราจะไป
ก็ฉีดทุกใบ
เดี๋ยวพวกเราไปชมอีกต้นหนึ่งนะต้นนี้บอกว่าเป็นต้นที่ดีมากเลยนะครับ ระหว่างพี่โยกำลังฉีดนะครับเดี๋ยวพาไปดูรากมันนะครับ นี่ครับ รากใหญ่มากเลยนะครับ เราไปดูกันนะว่าพ่อโยฉีดเสร็จหรือยังครับ
อ่าฉีดเสร็จแล้วครับคุณกรณ์พาผู้ชมไปดูต้นไหนครับอ๋อต้นที่รากเหมือนบอนไซใช่ไหม
โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวไปรากต้นนั้นด้วยก็ได้
ครับต้นนี้บอกไว้เลยว่าโคนใหญ่มากนะครับ
อืม ต้นนี้คุณกรณ์ชอบมาก
ครับ
ต้นนี้ก็ต้องรากด้วยการรากเน่านะครับรากแข็งนะ
บอกไว้เลยว่าต้นนี้เป็นบอนไซแถมยังแบบ
ต้นนี้น่าจะอยู่ได้ประมาณสี่ปีห้าปีเพราะว่ารากค่อนข้างจะสวยแล้วก็
ครับทุกคนดูนะครับ
ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ
มันแข็งแรงมากเลยผมบอกไว้ให้นะครับ อีกอย่างนะครับมะละกอมันเอียงด้วยนะครับ
ครับ
ผมชอบ
สำหรับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการใช้ไตรโคเดอร์มาในการรักษาโรครากเน่านะครับแล้วก็มา
อ๋อ
ฉีดพ่นใบมะละกอที่หงิกงอแล้วก็รักษาได้เพราะว่าเคยใช้มาแล้วก็ได้ผลนะครับ
ครับ ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ